ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราช่องเสื้อดิครับนะฮะวันนี้อยู่นี่เลยครับกับกระสอบเจ้านี่เลยนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไอเนี่ยมันเป็นกระสอบเบอร์2นะครับ ที่เห็นป้ายนี้นะครับมันมีชื่อเรียกว่าป้ายฟ้านะครับหรือป้ายหมีโคล่าฟ้านะครับเป็นกระสอบเบอร์2จำนวนของเสื้อในกระสอบเนี่ยจะมีประมาณ 200ถึง250 ตัวนะครับผม ได้ข่าวมาว่านะครับกระสอบป้ายนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องของสภาพนะครับก็คือผ้าของป้ายนี้นะฮะจากการที่เปิดคัดแล้วก็พ่อค้าเนี่ยยกกันไปเยอะมากนะครับคือสภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกสีสดแล้วก็ไซส์สวยนะฮะก็คือมันเป็นที่นิยมอะฮะสำหรับแบบมือใหม่หรือเป็นพ่อค้าที่แบบวางตลาดนัดวางแผงอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็นวิดีโอให้ดูเลยว่าไอกระสอบป้ายเนี้ยมันจะออกประมาณไหนเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาเปิดแต่ตอนนี้เขายังมาไม่ถึงนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่าไอ้ป้ายเนี้ย มันจะออกงานแบบไหนประมาณไหนบ้างไปดูกัน
เอาสายเองดีกว่าไม่เอานะ
สกรีนสดๆไปเลย นะครับเมื่อกี้นี้ นะ Star Trek ก็ออกไปแล้วนะครับ เฮนริกก็ออกไปแล้ว สกรีนสวยๆทั้งนั้นนะครับผม นะครับสอบถามคอมเมนต์ได้ครับ คนแล้ว7คนดู
อ๋อติดเน็ตมีแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ยินมั้งไม่ยินแหละ
นะครับเสียงชัดเจนไหมเอ่ย น่าจะได้น่าจะมีแหละเสียงเข้าอยู่แล้วแหละ
ขึ้นแล้ว
สภาพดีสีสดนะครับใส่ออกสวยๆ เปิดไปครึ่งลูกแล้วนะแบรนด์ก็มีแบรนด์ก็มีมัดย้อมก็มี เนี่ยตัวนี้นี่คือเอาแยกเลยใช่ไหม
แยกอะไร
นี่นี่
ซันออฟมาแล้วหนึ่งตัว
ชวบชวบสวยๆหน้าหลังนะ เฮนดริกก็ออกมาแล้ว
อุ้มยังไงอุ้มมันรั่ว
สกรีน
อ๋อ มันจะไปแล้วเนี่ย อืม อ๋อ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 พอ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 
พูดถึงถ้าจะไปลงตลาดถ้าเป็นแม่ค้าคือแบบแข
ขัดใจวัยรุ่น
วนได้เลยเขาน่าจะชอบอ่ะจริงๆหางมันใหม่เนาะ คือแยกหัวออกแล้วก็ขาหางใช่
อืม
น้องเบอร์หนึ่งเหมือนกันอ่ะ
สภาพสีสวยเลย
ใกล้เคียงเลยอ่ะ
เชิญเลยครับพี่เดินได้เลยครับขึ้นเหยียบก็ได้ครับ นี่
นี่ครับป้ายนี้ป้ายนี้ป้ายนี้ เบอร์2นะครับ มีโคล่าฟ้าเบอร์2นะครับ
คอม
เดดพูลอ่ะ การ์ตูนออกมาเอา เนี่ยโชว์กล้องด้วยเท่เลย
สุดยอดเลย
<laughs> เอาแมวอย่างสวย
เฮ้ยแมว
สวยจริงตัวนี้สวยแล้วก็ใหม่ด้วย นะฮะ
แมวชูนิ้วกลางนะ
เฮ้ยใช่ป่ะ <laughs> เฮ้ยสวยนะป้ายสวย แต่คนหาป้ายนี้นะครับ ตัวขับไซส์ M นะครับผมเป็นเข็บคู่ จะเป็นป้ายนี้ นี่ป้ายที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย นี่ว่าได้อะไรบ้าง นี่น้องแมวสวยอะ น้องแมวน้องแมว นี่นะครับเดดพูล เดดพูล
ออกแชร์ด้วยฮะ
ครับหน้าผี อันนี้ป้ายมาเวลเลยนะเนี่ยเดดพูลอะ สวยๆนะครับ
ผีดิสนีย์เนี่ยอันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะฮะเช็คตรวจสภาพดูกันก่อนนะครับ งานปักงานปักนะ สวยๆ
เบอร์สองเบอร์สอง
เฮนริก สวยๆเลย
จิมมี่เฮนดริกนะ
ไง
อืม
Star Trek นี่ ตอกปีอะไรครับเนี่ย
โอ้พี่ยากเลย
จางใช่ไหม
มันมัวผมว่าไม่
ปีใหม่ๆนี่แหละ
ใหม่ๆ โอ้ดูมันไม่กล้าเดาเลย
นี่ครับสภาพสีสดๆไปเลยนะครับป้ายนี้นะ
อือหือ
ยกลูกก็คุ้มครับวันนี้
พ่อค้าตลาดนัดนะน่าจะชอบ่
ใช สกรีนสีสดๆไปเลย นี่การ์ตูน
โซนิก
แมวแมวออก2ตัวเลยนะ
แนวอวกาศ
ใช่ ให้ดูจิมมี่ นี่ Star Wars ยังสวย
คืออะไร
เจ้าชายน้อย
ที่เป็นหนังสือป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนังสือเจ้าชายเนี่ย
นี่ เป็นไง ดูลายเต็มๆดู
ที่มันอยู่ในเรื่องเพื่อนเพื่อนสนิทอ่ะ
ลายเต็มๆ
Star Wars ทำเป็นเจ้าชายน้อย
Star Wars
นี่ไงในอ่าง
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ยอัน
อันนี้สวย
นี้จ้าบเลยอันนี้
ชอบทั้งสองอย่าง
เออสีมันเข้มมาก
สีอย่างสด ไง
เออโคตรดี
ดีมากอะสภาพดีจริงๆฮะดูลายนู่น
ดีนะเนี่ยนะ
เต็มๆไซส์ออกสวยเลยนะจ๊ะป้ายนี้
กิน
มีโปรขับนะครับเป็นตะเข็บคู่นะ
อ๋อ
เทปคู่ เป็นป้ายนี้เลย ใช่ใช่ใช่ เฮนดริกสวยๆ
อืม
นี่ ครับสีโคตรใหม่สดจริงอ่ะเนี่ย
In and out
อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นการ์ตูนเจ้าชายน้อย
ล้อเลียนเจ้าชายน้อย
เราเรียนเจ้าชายน้อย
หนังสือ
นะครับงานปัก
สวยงาม
นี่ครับสภาพแม่งโคตรดี ไซส์ออกโอเคนะครับ ML ML เข็มเดียว
ซีเนน่า
เข็มเดียวเข็มเดียว
สุด
เลยนะ
ยกลูกคุ้มจ้า
5 star
ไปเรื่อยๆครับผม
สภาพดีมากๆนะครับ เอ็นวิวแดงนะครับนี่สวยๆ
เอ็นวิวแดงหมีขาว
ดู โคตรสด
ไอ้นี่ป่าวะเดินป่าหรืออะไร
มันเหมือนแบบไฟป่าใช่ปะ
ภูเขาไฟ อ๋อไฟป่าดับเพลิงป่ะ
ใช่เหมือนจะเป็นดับเพลิง
ฝากแชร์ด้วยฮะ10 คนดู
หุย
นี่เหมือนนัดค่าเลยไม่ใช่นะอินดี้ 500
เนี่ยจับ นะฮะ จับได้ แต่ ML จับได้แต่
F1 F1
ML ไซส์แบบไซส์ดี
นี่ Star Wars ป่ะ
อันนี้ของดีอันนี้สวยจริง
เฮ้ย ลายนี้ไม่ค่อยเจอ
สวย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  ดูแมวน้องแมวนี่ฮะ
แมวอวกาศ
แมว โซนิกโซนิก นี่นะครับ ลายโคตรสด ดูนะเต็มเต็ม
มอไซค์วิบาก
ลายสดจริง ดูอันนี้ดีสวย
สุดยอดเลยมารีน
มาลินมาลินหน่วย ตอนแรกเห็นนึกว่าควีนนะดิ <laughs> นี่ฮะสตาร์เทคครับสตาร์เทค
สอบนี้ 4,800 รวมส่งครับผม นี่
ป๊อปอายนะ สดๆเลยนี่ นี่เป็นไนกี้นะครับไนกี้เป็นแบรนด์ก็มีแบรนด์ก็ออกนะ
Star Tech
แล้วก็เป็น
4,800รวมส่งดูบาร์ข้างล่างได้เลยครับผมดูบาร์ที่เราขึ้นให้เลยนะฮะตอนนี้
ดูราคาได้เลยนะครับด้านล่างเราขึ้นราคาไว้ให้แล้วนะครับ
เราขึ้นบาร์ไว้ให้นะฮะ
ใหม่เกือบทั้งลูกนะครับตอนนี้
สภาพใหม่มากๆครับคุณสามารถเปิดแล้วห้อยขายตลาดนัดได้เลยดู ขอใกล้กว่านี้ฮะจะได้เห็นว่ามันชัดมากฮะ ไม่แตกฮะนี่คือรอยย่นของกระสอบนะฮะ
แต่ใหม่จริง
ใหม่จริง 4,800 รวมส่ง 4,600 รับหน้าร้านครับ
ใช่
อ่ะยังไม่หมด
เดี๋ยวมันจะมียังไม่หมดยังไม่หมดมีหัวเยอะ
มีอีก ซึ่งเขาก็กลับไปแล้ว
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อันนี้ นะครับตัวนี้ป้าย M&O นะป้ายดำ
ว่า MO ดำด้วยงานเก่า
ใช่ อันนี้
9คนดูฮะ
ดีครับตัดสินใจได้นะครับตัวนี้
เป็น ช่วงเวลาที่คุณต้องดูนะเพราะว่าเรารีวิวซันออฟสวยๆเลย
ดูดิ อันนี้มันแลบๆมาหน้ากระสอบอันเนี้ย
หน้าหลังแซมโค
แซมโคปั๊มคอนะครับตัวนี้
อ๋อนาชี่ ไปแล้วตัวแรก
โคตรสวย จริงนะฮะเดี๋ยวให้ดูปึ้งหัวนะให้
ยังไม่หมดมีข้างหลังอีกนะฮะ
หัวดูนะ นี่หัวนะครับ
นี่หัวจากกระสอบครับสั่งเราคัดออนไลน์ก็ได้นะเราจะไลฟ์ให้คุณดูอย่างนี้แหละ โอเค
ไปนี้ไปนี้
ดูป้ายอีกที หน้าตาเป็นงี้นะครับราคาขึ้นให้แล้ว สนใจสั่งเลย
ได้เลยนะครับพร้อมส่งเลยมีนี่ด้วยมีนี่ด้วยยังไม่หมดว่ะ
นะ มีอีก
<laughs> ดู เป็นนี่
เฮ้ยสไปเดอร์แมน ไอ้นี่นี่หว่าภาคใหม่ปะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูหน่อยเหมือนภาคใหม่ไอตัวที่มันอยู่อันเนี้ย แบรนด์กีฬาก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะนี่รีบอกนะครับ
รีบอก
รีบอกรีบอก
สปาร์ตัน โคตรใหม่
เนี่ยมีสกรีนแบบสวยจริง
ออกมาจากช็อป
ดูสกรีนชัดๆ
Outdoor โปรแกรม
นะฮะคือแบบว่าลายสกรีนสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
โหอะไรวะเนี่ย
ชัดๆอย่างเงี้ยไหมฮะ
โอ้โห
กระเป๋าหน้าด้วยนะ
สกรีนเต็มๆลายใหม่ๆนะฮะงานกระเป๋าก็มีฮะกระเป๋าริมนะกระเป๋าอยู่ริมซ้าย
ใช่ วันนี้นะครับผมเนี่ย น้ำสองก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเก่านะดูน้ำสองดิ
ประมาณนี้ฮะ
เนี่ยคือน้ำสอง นี่
นี่ไงมิกกี้เมาส์นะ งามๆจ้ะ
ออกครบอ่ะ
ครบ
จิมมี่ก็มาจิมมี่ก็มี
มี
นะครับอันนี้คือหนึ่งลูกที่เปิดนะครับสภาพดีมากๆนะสภาพดีแล้วก็ติด
วงมี การ์ตูน
ML
ผ้าสะอาดนะครับ
ใช่ นะครับ นะฮะตัดสินใจได้นะครับสามารถส่งได้เลยนะฮะพรุ่งนี้
ราคาขึ้นให้แล้วจ้ะราคาขึ้นให้แล้ว
เอ็ดผูเอ้ยออกครบนะ
ออกครบการ์ตูนหนัง
ออกครบอ่ะงานขายมันออกครบอ่ะ
วง
นะครับนี่คือบนที่บนหน้าตักนี่ก็คือ หัวผ้า
ถ้าเปิดคลาสหัวราคายังไงครับ
เปิดคัดหัวนะครับก็คือราคาเปิดก็คือ 2,800 30 ตัวนะครับแล้วก็รวมกับค่าส่งก็จะเป็น 3,000 บาทถ้วนนะครับ ก็คือ30 ตัวก็ตกต้นทุนตัวละ100นะฮะแต่ว่าใช่คือค่าส่ง200ถ้าเกิด อยากจะลากเพิ่มอะไรเงี้ยก็คือจ่ายส่วนต่างนะครับแต่เราไม่ได้คิดค่าส่งเพิ่ม
ลากเยอะ
ถ้าเกิดว่าเราลากเป็นจำนวนเยอะเช่น50ตัวอัพ หรือ100ตัวเนี่ยมันจะมี rate น้ำหนักมันจะมี rate น้ำหนักเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลากไปสัก10ตัวอะไรเงี้ยมันไม่เสียค่าส่งนะมันไม่เสียค่าส่งนะครับณตอนนี้อัปเดตจะเหลือประมาณ ไม่ถึง10ลูกนะครับ นะแต่ว่าไอ้ส่วนน้ำสอง ไม่ได้ว่ามันเน่านะครับ <laughs> มันคือกระสอบเบอร์2นะ
อืม
สภาพแม่งดีมากๆนะฮะเนี่ย
ตรงนั้นน่ะน้ำสองครับผมที่เหลือ
เห็นไหมเดี๋ยวโชว์ให้
ที่เขายังไม่เลือกนะ
ดู อันนี้คือยังไม่ได้สำเร็จครับสำเร็จอะไรเงี้ย
อ่ะฝากอีกทีกระสอบอะไรครับเนี่ย
ฝากอีกทีนะครับเป็นกระสอบเบอร์2นะครับป้าย โอเคเป็นกระสอบเบอร์2นะครับป้ายฟ้าหรือหมีโคล่าฟ้านั่นเองนะจ๊ะ
แล้วแต่จะเรียกแต่มันสีฟ้า
มันแล้วแต่จะเรียกอ่ะมันก็เรียกสีฟ้าก็ได้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับบรรยากาศการคัดนะฮะการแยกผ้าการดูผ้านะครับจบลงไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกระสอบป้ายนี้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะเราส่งไปเยอะมากแล้วนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่YouTube เองหรือจะเป็น Facebook Fanpage นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ IG this is a t-shirt นะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยหรือโทรมาโดยตรงก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กระสอบป้ายนี้นะครับณวันที่7ธันวาคม2563นะครับยังมีอยู่เท่าที่เห็นเลยทางร้านของเรานะครับมีบริการยกลูกนะครับเปิดคัดหน้าร้านเปิดคัดออนไลน์และก็คัดน้ำสองนะครับแล้วก็งานแพ็คนะครับสามารถสอบถามได้ว่ามีงานแบบไหนราคาเท่าไหร่บ้างอย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อนะครับผม Facebook Fanpage นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ IG this is a t-shirt นะครับและเบอร์โทรนะครับ 061-519-8797 นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับผม ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม